ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 62 นะครับผม ก็ตอนนี้เป็นตอนล่าสุดของวันนี้นะครับผมที่ทางเพจผู้แปลเพิ่งอัพมานะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม หูสุดยอดดีจริงๆที่ติดกล้องในลิฟต์ ผู้หญิงหุ่นดีโคตร ทำไมฉันไม่มีบุญแบบนี้บ้างนะ เร็วสิกินฉันนายพูดเองไม่ใช่หรอว่าอะไรก็ได้ ไม่น่าขี้โม้เลย ถ้ามันเกิดขึ้นต่อไปเรา พวกนี้ทำอะไรกันดูหื่นกระหายแปลกๆ เร็วบีบเลย ทั้งสองท่านใจเย็นก่อนค่ะในลิฟต์มีกล้องวงจรปิดค่ะ อยากถ่ายทอดสดให้คน ทั้งประเทศได้ดูไหมคะ หน้าโรงแรม โอ้ยฉันจะสั่งทุบบริษัท ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้หมดเลย เฮ้ยโชคดีไปที่ในลิฟต์มีกล้อง ในเมื่อจบเรื่องแล้วฉันไปก่อนนะ ขอลา ขอลายังไม่ทันทำอะไรก็จะลาแล้วเหรอ ฉันหุ่นไม่ดีหน้าไม่สวยหรือนายไม่ชอบที่นมฉันเล็ก เล็กหรือ ลองจับดูเองสิคะ เดี๋ยวก็รู้ หรือไม่งั้นเราไปหาที่ที่ไม่มีคนอื่นค่อยๆพิสูจน์กันไป ขอลา ล้อเล่นค่ะฉันล้อเล่น แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาทำงานฉันต้องรีบกลับบริษัท นายได้เงินต่อวันเท่าไหร่ เหมือนจะ300 หยวนมั้ง นี่ 2,000 หยวนวันนี้อยู่เป็นเพื่อนฉัน ฉันไม่ใช่คนที่ซื้อได้ด้วยเงิน 20,000 ถ้ามันไม่มากเกินไปก็พอทำได้อยู่ อะไรที่เรียกว่าเกินไป การแลกเปลี่ยนทางกายภาพ ทางความรู้สึกไม่มีปัญหาใช่ไหม แลกเปลี่ยนทางความรู้สึกของแบบนั้นไม่มีนะ เข้าใจแล้ว งั้นไปกินข้าวกับฉันสักมื้อแล้วกัน ที่จริงเธอสามารถเอาเรื่องบอกความจริงกับหลี่เหยียนมาข่มขู่ฉันได้ ก็จริงแฮะ งั้นถ้านายไม่ยอมฉัน ฉันจะไปบอกเธอเดี๋ยวนี้เลย ล้อเล่นหรอกน่า ฉันอยากอยู่กับนายจริงๆ ถ้าไม่ชอบรูปร่างหน้าตาฉัน ก็อยากให้ชอบที่ตัวตน ฉันไม่ใช้วิธีข่มขู่เพื่อให้ได้นายมาหรอกนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 62 นะครับผม ถ้าอ่านตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่เก่งอะไรนักหนานะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม